จุดเด่นของสาขาวิชาภาษาจีน เนื่องจากเราเปิดหลักสูตรครอบคลุมทุกแขนงที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน ไม่ว่าจะเป็นด้านทักษะการฟังพูดอ่านเขียน ด้านภาษาศาสตร์ ด้านประวัติศาสตร์ ด้านวรรณคดี ด้านการแปล นอกจากนี้ยังมีรายวิชาที่สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคต และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานได้ เช่น ภาษาจีนเพื่อการบริการทางการแพทย์ ภาษาจีนเพื่อธุรกิจออนไลน์ ภาษาจีนเพื่อธุรกิจการบิน การสอนภาษาจีน และการทำวิจัยสำหรับการศึกษาต่อในอนาคต นอกจากนี้สาขาวิชาภาษาจีนของเรายังมีอาจารย์ชาวไทยที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก จากทั้งในและต่างประเทศ และอาจารย์เจ้าของภาษาชาวจีนในการเรียนการสอนค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาของหลักสูตรภาษาจีน ใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น สี่ ปี โดยมีการฝึกงานหรือศึกษาต่อในต่างประเทศได้ในช่วงชั้นปีที่ สี่ ค่ะ ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนได้แก่ภาษาไทยและภาษาจีน โดยเราจะเน้นภาษาจีนเป็นหลัก ตำราที่ใช้ในการเรียนการสอน เป็นตำรามาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในประเทศจีน เช่น ฟาจานฮั่นหวี่ รวมไปถึงตำราเฉพาะทางต่างๆ ซึ่งก็เป็นภาษาจีนเช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษานะคะ สำหรับสาขาวิชาภาษาจีนของเราเปิดกว้างทางการศึกษา โดยรับทั้งผู้ที่มีพื้นฐานทางภาษาจีน และไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อน ซึ่งผู้ที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าในชั้นปี ในระดับชั้นปีที่หนึ่ง เราจะมีการแบ่งกลุ่มปรับพื้นฐาน เพื่อให้ในชั้นสูงต่อไปสามารถเรียนร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหาค่ะ ทุนการศึกษาและความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะคะ ทางหลักสูตรสาขาภาษาจีนของเรามีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศจีน ได้แก่มหาวิทยาลัยเวินโจว และมหาวิทยาลัยเฉิงตู โดยนิสิตสามารถไปศึกษาในมหาวิทยาลัยในประเทศจีนได้ในหลักสูตร สามบวกหนึ่ง และ สองบวกสอง คือนิสิตสามารถไปศึกษาในประเทศจีนเป็นระยะเวลา สอง ปีหรือ หนึ่ง ปีได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วสาขาวิชายังมีหลักสูตรระยะสั้น หรือการทัศนศึกษาในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน ในการที่ให้นิสิต สามารถพัฒนาศักยภาพทางภาษาจีนในช่วงปิดภาคการศึกษาได้ด้วยค่ะ สำหรับทุนการศึกษามีตั้งแต่ทุนการศึกษาระยะสั้น คือ หนึ่ง ภาคการศึกษา ทุนการศึกษาระยะยาว คือ หนึ่ง ปีการศึกษา และการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทค่ะ นอกจากนี้แล้วสาขาวิชาของเรายังเป็นสนามสอบ เอส เอส เค และ เอส เอส เค เค เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนิสิตและบุคคลภายนอกด้วยค่ะ การประกอบอาชีพในอนาคต สำหรับนิสิตที่สำเร็จการศึกษาของเราไป ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาจีน ได้แก่การล่าม เช่น ล่ามในโรงพยาบาล ล่ามโรงงาน ธุรกิจออนไลน์นะคะ การแปล มีนักแปลต่างๆ ตั้งแต่แปลซับไตเติลของซีรีส์ภาพยนตร์ การแปลการ์ตูน การแปลนวนิยาย ครู อาจารย์ และหลายๆ สาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีนค่ะ